กระผมพันตำรวจโทวรสิทธิ์อุ่นเทียมสมสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร นำกำลังพลประกอบด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครข้าราชการทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2565 มีจำนวนยอด 244 นายครับ ไม่เอา ระเบียบพัก
ต่อไปขอเชิญท่านพันตำรวจเอกวรพลยิ่งเจริญนะคะรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครกล่าวรายงานค่ะ
เรียน ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสมุทรสาคร ท่านพันตำรวจเอกพัฒน์ปกรณ์ชั้นประเสริฐ ประธานในพิธีในวันนี้ กับผมพันตำรวจเอกวรพลยิ่งเจริญ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ในนามข้าราชการตำรวจจังหวัดสมุทรสาคร และหน่วยปฏิบัติการทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดี ที่ท่านรองผู้บังคับการรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งในวันนี้ท่านผู้บังคับการติดภารกิจในการรับท่านรองนายกรัฐมนตรี เข้ามาในพื้นที่ รู้สึกเป็นเกียรติและ ในส่วนของในวันนี้ ในพิธีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ด้วยตำรวจภูธรภาค 7 ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรทุกจังหวัดในสังกัดตำรวจภูธรภาค 7 ทำการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อยและการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2565 ตั้งแต่ในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 3 มกราคม
ดูไว้นะครับนี่คือตำรวจที่ต้องออกจับผู้ร้าย
พุทธศักราช 2565 และให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพร้อมกันในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชน นักท่องเที่ยว ตลอดจนรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม โดยมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเส้นทาง หรือสถานที่ล่อแหลมต่อการ ที่จะเกิดอาชญากรรม เพื่อสกัดกั้น ตรวจค้นยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย การจับกุมอาวุธปืนอาวุธสงครามที่อาจจะมาใช้ในการกระทำความผิด และ ตรวจค้นสถานบริการแหล่งมั่วสุมต่างๆให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และประกอบกำลังในการปฏิบัติดังนี้ 1. เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 202 นาย เจ้าหน้าที่ทหารจำนวน 22 นาย ฝ่ายปกครองจำนวน 10 นาย เจ้าหน้าที่มูลนิธิจำนวน 6 นาย และ เจ้าหน้าที่เทศกิจ 4 นาย รวมกำลังในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติการ ในภารกิจนี้ 244 นาย ในโอกาสนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง และผู้ร่วมปฏิบัติการ จึงขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ได้กล่าวให้โอวาทและปล่อยกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้อำนวยการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสมุทรสาคร ผู้แทน ผู้บังคับการกรมทหารสื่อสารที่1หัวหน้าสถานีตำรวจฝ่ายปกครองข้าราชการตำรวจ มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครอาสาสมัครตำรวจคณะสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม การเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการดูแลอำนวยความสะดวก ด้านการจราจร การลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงวันหยุดยาวปีใหม่ 2565 ระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ สำหรับการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ป้องกันและปราบปราม อาชญากรรม โดยเฉพาะความผิด ที่เกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดยาเสพติด และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน โดยเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างตำรวจภูธรจังหวัด สมุทรสาครกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ได้แก่ ฝ่ายปกครอง ทั้ง ข้าราชการทหารกรมน.อาสาสมัคร บรรเทาสาธารณภัย ตำรวจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ตำรวจท่องเที่ยวทางหลวงตำรวจน้ำ ตรวจคนเข้าเมือง ทั้งนี้ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจเจ้าที่ทหารฝ่ายปกครอง อาสาสมัครตำรวจและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ให้ความร่วมมือเสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วมปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งดำเนินตามมาตรการเชิงรุกในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองทุกท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง และขออำนวย อวยพรให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงวันหยุดยาวปีใหม่ 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครณ บัดนี้
เอา ตั้ง ตรงหน้าประหยัด ยกหก ยก
เราฝึกกายาทุกวันเพียงกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
เราอยู่ในประชาไทยทั่วกัน ไทยและขอทานให้เข้มแข็ง เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งแรงเกียรติวินัยทหารมั่นคงความซื่อตรงวินัยสันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็มันไม่เคยจะเป็นผู้มีวัน เข้าพลังเอาร้าย เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงวินัยสันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะ